สวัสดีค่ะ เนื่องจากแอป Bitget Wallet มีการอัปเดตก็เลยมาทำคลิปใหม่ให้ทันกับการอัปเดตของแอปเขานะคะ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเลือก chain และการเพิ่ม Contract เหรียญนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะ withdraw หรือเคลมเหรียญ Mcash V1 ในกระเป๋า Trust ไม่ได้นะคะ ก็แนะนำให้มาใช้กระเป๋า Bitget นะคะ ก็นับว่าไม่ได้ยากอะไรมากมาย แล้วก็ค่าแก๊สก็ถูกพอๆกับ Trust Wallet เลยนะคะ เมื่อเราโหลดแอปแล้วนะคะ นี่คือเพิ่งโหลดแอปเลยนะ เราก็เปิดตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็แตะเริ่มเลย เริ่มเลย เราก็ไม่ได้จะสร้างกระเป๋าใหม่นะคะ เราจะนำ12 วลีเข้ามากู้ เราก็แตะนำเข้า แล้วเราก็เลือกอันบนนะคะ Seed Phrase ก็คือ 12 วลีเอาเข้ามาพี่บิมก็คัดลอกไว้แล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็แตะตรงวางได้เลย เราก็ยืนยัน เมื่อเข้ากระเป๋ามาใหม่ๆ เขาก็จะให้ตั้งรหัสใช่ไหมคะ เราก็แตะตั้งรหัสเข้าไปที่เราจำได้ ให้ตั้งสองครั้งเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็จะต้องรอเขาวิ่งพักหนึ่งอันเนี้ย แตะยังไงมันก็ไม่ยอมข้ามไปไหน ให้เราดู wallet ใบเดียวอะไรเขาก็แนะนำตัวเขาเองอยู่ เราก็ดูไปเพลินๆ แล้วเมื่อมาถึงหน้านี้ก็เริ่มเข้ากระเป๋ามาแล้วนะคะ มีปุ่มบนตรงนี้นะคะ ปุ่มบนตรงนี้เป็นที่จะสำหรับจะแตะเปลี่ยน chain นะคะ ถ้าใครเน็ตแรงๆ มันก็จะไม่ช้าแบบนี้ ชื่อกระเป๋าก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชื่อกันได้นะคะอันนี้คือแตะเข้าไปเพื่อเปลี่ยน chain เราก็จะใช้เฉพาะ chain BNB ใช่ไหมคะ เราก็แตะเข้าไป เมื่อเราเลือก chain เสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้นะคะ นี่คือ BNB ที่เราใช้เป็นค่าแก๊สอยู่ แล้วเราจะไปทำการถอนหรือเคลมเหรียญ Mcash V1 แล้วเราก็จะโอนออกเพื่อไปรวมกับอีกกระเป๋าหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็ต้องเพิ่ม Contract เหรียญ Mcash V1 เข้าไป โดยการกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ กดตรงนี้เข้าไป ก็จะมี ชื่อโทเค็นหรือสัญญา เราก็แตะเข้าไปตรงนี้ แล้วเราก็เอาเลข contract มาวาง พี่บิมอยู่มันอยู่ใน clipboard แล้วพี่บิมก็มาแตะตรงนี้ เสร็จแล้วมันก็จะมีเครื่องหมายบวกขึ้นมา เราก็แตะเครื่องหมายบวกไป ก็จะวิ่งแป๊บหนึ่งเป็นเครื่องหมายถูกแล้วก็เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือการเพิ่มเลข contract เรียนเสร็จแล้วนะคะ ส่วนเรื่องการเปลี่ยนชื่อกระเป๋า หรืออื่นๆ พี่บิมก็จะแยกคลิปไปต่างหาก คลิปจะได้ไม่ยาวนะคะ